สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สี่ มกราคมนะคะ คุณได้พลังงาน Ace of Pentacles นะคะ ส่วนเขาได้พลังงาน The Devil นะ เอ่อวันนี้นะคะคุณอาจจะได้เจอใครที่น่าสนใจนะคะ แต่จักรวาลบอกว่าให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ ถ้าคุณยังโสดอยู่นะ คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่ามี obsession น่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าเขารักคุณเนี่ยเขาก็จะแบบอยากจะครอบครองตัวคุณ อาจจะหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนขี้หึงประมาณนี้นะ เอ่อมีไพ่ codependency อะนะคะ ซึ่งมันหมายถึงการที่ว่าอีกคนนึงติดอยู่กับคนรักมากเกินไปอะนะคะ อะไรก็ตามก็ขึ้นอยู่กับคนรักหมดเลยอะนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการอยากจะครอบครองหึงหวงอะไรมากมายก็ได้ ทีนี้มีพลังงาน trust ด้วย เขาจะเป็นคนที่เอ่อมักจะไม่ค่อยจะเชื่อใจเราอะนะคะ ถ้าเกิดคบหาคนนี้คุณจะรู้สึกว่าโดนครอบงำนะคะ อันนี้ก็เตือนไว้ ส่วนใครที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ วันนี้แฟนอาจจะดื้อนิดนึง หรือว่าอาจจะเอ่อพยายามที่จะมาตามเรานะคะ พยายามที่จะแบบว่าอยู่ติดตัวติดกับเราอยู่ตลอดเวลาเลย ทั้งๆที่คุณเองก็มีความรักที่มั่นคงให้เขา แต่เขาจะระแวงเราอะ เขาจะไม่ค่อยแบบว่าไว้ใจเรา ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วย ระวังจะทะเลาะกันนะคะ